เริ่มวันนี้ แม้จะช้า ยังดีกว่าแก่แล้ว ไม่มีแม้จะทางเลือก อีกหน่อยค่อยทำ ตอนนี้ยังไม่พร้อม ไว้ค่อยเริ่มตอนมีเวลา คำพูดสั้นๆ ที่หลายคนพูดซ้ำไปซ้ำมาทั้งชีวิต แต่รู้ไหมว่าคำเหล่านี้คือกับดักที่ค่อยๆ ขโมยอนาคตของเราไปทีละวัน เพราะเวลาที่คุณพูดว่า เดี๋ยวก่อน คือเวลาที่คนอื่นเริ่มแล้ว ในขณะที่คุณยังรอความพร้อม คนอื่นเริ่มออม เริ่มเรียนรู้ เริ่มลงมือ พอเวลาผ่านไป 10 ปี เขามีทางเลือก แต่คุณมีแค่คำว่าเสียดาย หลายคนแก่ตัวไปพร้อมความเสียใจ ไม่ได้เสียใจเพราะไม่มีเงิน แต่เสียใจเพราะไม่เคยเริ่มทำในวันที่ยังทำได้ คุณอาจเคยเห็นคนวัย 60 ที่ยังต้องตื่นเช้าไปขายของ ทั้งที่ร่างกายไม่ไหว แต่ไม่มีทางเลือกอื่น หรือบางคนอยากพัก แต่พักไม่ได้ เพราะไม่มีเงินเก็บแม้แต่บาทเดียว ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีโอกาสนะ แต่เพราะตอนมีโอกาสเขาไม่เริ่ม ในขณะที่บางคนอายุเข้ากัน เขาอยู่บ้านสวนเล็กๆ ปลูกผัก กินข้าวกับชา ยิ้มอย่างภูมิใจ เพราะเขาเริ่มออมตั้งแต่ยังมีแรง เริ่มวางแผนตั้งแต่ยังมีเวลา เขาไม่ได้รวยกว่าใคร แต่เขาเริ่มก่อน ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ต่างกันแค่ใครใช้มันเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับใครใช้มันแค่รอเวลาให้หมดไป อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีแรงแล้วค่อยอยากเริ่ม อย่ารอให้ถึงวันที่ต้องขอยืมแล้วค่อยอยากออม อย่ารอให้ถึงวันที่แพทย์บอกว่าสายเกินไปแล้วค่อยอยากดูแลตัวเอง เพราะวันพรุ่งนี้ไม่มีใครรับประกันให้คุณได้เลย แต่วันนี้คุณเริ่มได้ทันที เริ่มเก็บ เริ่มเปลี่ยน เริ่มฝึก เริ่มเดิน แม้จะช้า แต่ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย เพราะสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการรู้ว่าเรามีโอกาส แต่เราไม่เริ่ม
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เริ่มช้า แต่คือไม่เริ่มเลย หลายคนกลัวคำว่าช้า กลัวเริ่มออมเงินตอนอายุ 40 กลัวเริ่มดูแลสุขภาพตอนเริ่มป่วย กลัวเริ่มต้นใหม่หลังล้มเหลว แต่รู้ไหม สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือไม่เริ่มเลย เพราะเวลาไม่เคยหยุดรอใคร คนที่เริ่มช้ายังมีโอกาสไปต่อ แต่คนที่ไม่เริ่มเลย ไม่มีแม้แต่เส้นทางให้เดิน มีคนมากมายที่ใช้ชีวิตไปวันๆ พูดว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มมาหลายปี จนวันหนึ่งหันกลับมา พบว่าเวลาผ่านไปครึ่งชีวิตแล้ว แต่ชีวิตยังอยู่ที่เดิม บางคนเสียเวลาไปกับความกลัว กลัวผิดพลาด กลัวไม่สำเร็จ กลัวไม่ดีพอ แต่สุดท้ายสิ่งที่พลาดจริงๆ คือพลาดโอกาสที่จะลอง การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องมีเงินเยอะ ไม่ต้องรู้ทุกอย่าง แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้วันนี้ เพราะก้าวแรกคือสิ่งที่ทำให้ก้าวต่อไปเป็นไปได้ เหมือนคนที่ปลูกต้นไม้ คนหนึ่งลงมือปลูกวันนี้ แม้ดินจะแข็ง อีกคนมัวแต่คิดว่าจะปลูกเมื่อไหร่ดี 10 ปีผ่านไป คนแรกได้ร่มเงา ได้ผล แต่อีกคนยังไม่มีแม้แต่ต้นกล้า ชีวิตก็เหมือนกัน คุณไม่ต้องเริ่มเร็วกว่าคนอื่น แค่อย่าหยุดอยู่ที่เดิมก็พอ เพราะคนที่เริ่ม แม้จะช้า ยังมีโอกาสได้เห็นผล แต่คนที่ไม่เริ่มเลย จะไม่มีวันรู้เลยว่า แท้จริงแล้วตัวเองทำได้แค่ไหน
2. ชีวิตไม่ต้องพร้อม แต่ต้องเริ่ม หลายคนไม่เริ่มทำสิ่งสำคัญในชีวิต เพราะคิดว่ายังไม่พร้อม ยังไม่มีเงิน ยังไม่มีเวลา ยังไม่มีความรู้ แต่ความจริงคือ ไม่มีใครพร้อมจริง ๆ หรอก ไม่มีใครที่เริ่มเก็บเงินตอนเงินเหลือ ไม่มีใครที่เริ่มออกกำลังกาย เพราะมีเวลาว่าง ไม่มีใครที่เริ่มต้นใหม่ เพราะทุกอย่างลงตัว ทุกคนเริ่มในวันที่มันไม่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นแหละ เพราะการเริ่มคือสิ่งที่ทำให้เราค่อยๆ พร้อมขึ้นเอง อย่ารอเงินเดือนมากกว่านี้ถึงจะออม เริ่มด้วย 10 บาทต่อวัน ก็ยังดีกว่าไม่เริ่ม อย่ารอให้สุขภาพแย่ถึงจะดูแลตัวเอง เริ่มเดินวันละ 10 นาที ก็ยังดีกว่านั่งเฉยๆ อย่ารอให้ชีวิตนิ่ง ถึงจะวางแผน เพราะชีวิตไม่มีวันนิ่งจริง ๆ มันมีแต่ตอนนี้เท่านั้นที่เริ่มได้ ทุกความสำเร็จที่คุณเห็น ล้วนเริ่มจากความไม่พร้อมทั้งนั้น คนที่มีสวนสวยในวันนี้ เคยมีแค่ดินแข็งและมือเปล่า คนที่มีเงินเก็บในบัญชี เคยเริ่มจากเหรียญไม่กี่บาท คนที่ยิ้มได้ทุกวัน เคยผ่านวันที่ร้องไห้กับตัวเองมาแล้วทั้งนั้น อย่าเอาความไม่พร้อมมาเป็นข้ออ้าง เพราะในที่สุด ความพร้อมไม่ได้เกิดจากการรอ แต่มันเกิดจากการเริ่ม คุณอาจจะล้มบ้าง ผิดพลาดบ้าง ไม่เป็นไร เพราะทุกครั้งที่เริ่ม คุณจะเก่งขึ้น กล้าขึ้น และมั่นใจขึ้น จนวันหนึ่งคุณจะรู้ว่า สิ่งที่เคยกลัวว่ายังไม่พร้อม มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เปลี่ยนไปจริงๆ
3. เวลาไม่รอใคร แต่เริ่มวันนี้ยังไม่สาย เวลาคือสิ่งเดียวที่ทุกคนมีเท่ากัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้มันสร้างอนาคต หลายคนปล่อยให้วันดีๆ ผ่านไป โดยคิดว่าไว้วันหลังค่อยเริ่ม แต่พอวันนั้นมาถึงจริงๆ ก็พบว่าแรงน้อยลง สุขภาพแย่ลง และโอกาสก็หายไปพร้อมเวลา ลองคิดดูสิ ถ้าคุณออมวันละ 50 บาท ตั้งแต่อายุ 30 ภายใน 10 ปี คุณจะมีเงินเกือบ 180,000 บาท แต่ถ้าคุณรอจน 40 ค่อยเริ่ม ผลลัพธ์จะเหลือแค่ครึ่งเดียว แค่ต่างกัน 10 ปี แต่ผลลัพธ์ต่างกันเท่าตัว เพราะเวลาไม่เคยรอใคร มันแค่เดินไปข้างหน้าอย่างเงียบๆ และค่อยๆ พาคนที่ไม่เริ่มหลงทางไปกับมัน แต่ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ อย่าเพิ่งคิดว่าสายไป เพราะตราบใดที่ยังมีลมหายใจ คุณยังเริ่มได้เสมอ มีคนอายุ 50 ที่เพิ่งเริ่มออมเงินจากรายได้เล็กๆ มีคนอายุ 60 ที่เพิ่งเริ่มปลูกผักหลังบ้านแล้วมีรายได้เสริมทุกเดือน มีคนวัยเกษียณที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกาย จนแข็งแรงกว่าคนหนุ่มสาว เพราะพวกเขาเริ่มวันนี้ อย่ารอให้พรุ่งนี้มาเตือนว่าคุณเสียเวลาไปเท่าไหร่ อย่ารอให้ชีวิตมาถึงจุดที่อยากพักแต่พักไม่ได้ เริ่มวันนี้แม้เพียงก้าวเล็กๆ แต่ก้าวนี้จะเปลี่ยนปลายทางชีวิตของคุณได้ทั้งเส้นทาง เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไป คือชีวิตของคุณที่หายไป แต่ทุกวินาทีที่เริ่มใหม่ คือชีวิตที่คุณได้คืนมา
ทุกวันคือโอกาสใหม่ แค่กล้าเริ่มอีกครั้ง ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยล้ม แต่มีไม่กี่คนที่ลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ได้ บางคนเริ่มเก็บเงินแล้วต้องหยิบมาใช้หมด บางคนเริ่มออกกำลังกายได้ไม่กี่วันแล้วหยุด บางคนตั้งใจจะเปลี่ยนนิสัย แต่ก็กลับไปเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มโทษตัวเองว่า ฉันคงทำไม่ได้ แต่ความจริงคือ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง มันคือบทเรียนที่เตือนว่าเราควรเริ่มอย่างไรให้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่มีใครเริ่มแล้วสำเร็จทันที แต่ทุกคนที่สำเร็จล้วนเริ่มซ้ำแล้วซ้ำอีกจนชนะตัวเอง อย่ากลัวการเริ่มใหม่ เพราะครั้งนี้คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เริ่มจากประสบการณ์ที่เคยล้มมาแล้ว บางคนเริ่มออมใหม่หลังล้มละลาย บางคนเริ่มธุรกิจใหม่หลังเจ็บหนัก บางคนเริ่มรักตัวเองอีกครั้งหลังถูกทิ้ง และวันนี้พวกเขายืนได้เพราะไม่ยอมแพ้ต่อการเริ่ม
ทุกวันที่คุณยังหายใจ คือโอกาสใหม่เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องรอวันปีใหม่หรือวันจันทร์หน้า เริ่มได้เลยวันนี้ เริ่มเล็กๆ แค่หนึ่งสิ่ง อ่านหนังสือสักหน้า ออมสักเหรียญ เดินสักนาที อย่าดูถูกความพยายามเล็กๆ เหล่านั้น เพราะสิ่งเล็กที่ทำซ้ำคือสิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า จำไว้นะ ชีวิตไม่ได้วัดที่คุณล้มกี่ครั้ง แต่วัดที่คุณลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ได้กี่ครั้งต่างหาก
5. แก่แล้วไม่มีแม้แต่ทางเลือก เพราะไม่เคยเริ่มเลย ลองมองรอบตัวคุณสิ มีคนสูงวัยมากมายที่ยังต้องทำงานหนัก ทั้งที่ร่างกายแทบไม่ไหว บางคนต้องตื่นตี 5ไปรับจ้าง บางคนขายของทั้งวันเพื่อให้พอซื้อข้าว บางคนต้องรอเงินเบี้ยยังชีพเดือนละไม่กี่ร้อย เพื่อประคองชีวิต พวกเขาไม่ได้อยากลำบากแบบนั้น แต่เพราะเมื่อก่อนยังไม่ได้เริ่ม ไม่ได้เริ่มเก็บเงินตอนยังมีรายได้ ไม่ได้เริ่มดูแลสุขภาพ ตอนยังแข็งแรง ไม่ได้เริ่มคิดถึงอนาคต ตอนยังมีแรงจะเปลี่ยน จนวันนี้เมื่ออยากเริ่ม กลับไม่มีแรงเหลือให้เริ่มแล้ว นี่แหละคือความจริงที่เจ็บที่สุดของชีวิต แก่แล้วไม่มีแม้แต่ทางเลือก บางคนอยากพัก แต่พักไม่ได้ บางคนอยากหยุดทำงาน แต่ไม่มีเงินพอ บางคนอยากอยู่บ้านสวนสงบสงบ แต่ต้องอยู่ในห้องเช่าแคบๆกลางเมือง เพราะวันนั้นเขาเลือกที่จะผัดวันประกันพรุ่ง อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณเดินซ้ำรอยนั้น อย่ารอให้ความแก่เตือนให้เริ่มต้น เพราะทุกวันที่ยังมีแรง คือทุนที่มีค่าที่สุดในชีวิต เริ่มเก็บ เริ่มวางแผน เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรวยที่สุด แค่มีศักดิ์ศรีตอนแก่ก็เพียงพอ เพราะถึงวันหนึ่ง เงินอาจหมด สุขภาพอาจโรยรา แต่สิ่งที่ยังอยู่กับคุณแน่ ๆ คือ ความภูมิใจที่เคยเริ่มต้น จำไว้นะ สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดของคนเรา ไม่ใช่การจน แต่คือการจนเพราะไม่เคยทำอะไรเลย
เริ่มวันนี้แม้จะช้า ยังดีกว่าแก่แล้วไม่มีแม้แต่ทางเลือก ชีวิตไม่เคยสาย ถ้าคุณยังกล้าเริ่ม อย่ากลัวว่าตอนนี้จะช้าเกินไป เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าความช้า คือไม่เริ่มเลย หลายคนหมดโอกาสในชีวิต ไม่ใช่เพราะไม่มีเวลา แต่เพราะมัวแต่รอวันที่พร้อม วันที่ไม่มีอยู่จริง อย่ารอให้ถึงวันที่ร่างกายไม่ไหว อย่ารอให้หมอบอกว่าต้องพักแล้ว อย่ารอให้เงินหมด แล้วค่อยคิดอยากออม เพราะตอนนั้นคุณจะรู้ว่าเวลาที่เสียไป ไม่มีอะไรมาซื้อคืนได้เลย เริ่มวันนี้แม้เพียงเล็กน้อย ก็มีค่ามากกว่าการไม่เริ่มเลย เริ่มออมเล็กๆ ก็ยังดีกว่า ปล่อยให้รายจ่ายกลืนอนาคต เริ่มเดินวันละนิดก็ยังดีกว่า รอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา เริ่มวางแผนชีวิตวันนี้ก็ยังดีกว่า รอให้ทุกอย่างพังแล้วค่อยหาทางแก้ เพราะทุกวันที่คุณยังมีแรง ยังมีสติ ยังมีเวลา คือของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่ชีวิตมอบให้ อย่าใช้มันไปกับการผัดวันประกันพรุ่ง อย่าให้ความกลัวขโมยโอกาสในชีวิตคุณไปอีกวัน วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมามอง และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันไม่รออีกต่อไป เริ่มวันนี้ไม่ต้องใหญ่โต ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่เริ่มด้วยใจที่อยากเปลี่ยน เพราะเมื่อคุณกล้าเริ่ม ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนทันที จำไว้นะ ทุกวินาทีที่ยังไม่สาย คือโอกาสที่จะสร้างชีวิตใหม่ได้เสมอ เริ่มวันนี้ แม้จะช้า ยังดีกว่า แก่แล้วไม่มีแม้แต่ทางเลือก